พี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ อีหล่ามาแล้ว
นะครับแฟนเพลงครับ กระเมืองเฮาก็ได้เลย
อ๋อ เพิ่นพากันมาถ่ายเหรอ ถ่ายรูปบ่
มาโดนยังเนี่ยจ้ะพี่แก้ม
มาถ่ายมา
ฮะ
มาโดนยังจ้ะสวัสดีแก้มกับพี่ช้าง
มา ข้าวหนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีแม่บีค่ะ
ว่าจะย่างมาเอาสายชาร์จพอดีมาพอ สามหนึ่งสี่ แมนแล้ว
<laughs>
กินข้าวเลยดีจ้ะ
แม่นแล้วยังยัง ถ่ายกินอาหารสิงโตนำไอ้คำมอด
โอ้
อาหารราชสีห์
แต่ว่ามื้อนี้คือสิหาแนวกินบ่ยากว่ะ
อาหารราช แม่นอยู่มันอยู่ในตลาด
อันนี้ร้านค้าข้างหลัง
บ่รู้ว่ามันอยู่ไหนปานนี้เดะบีซื้อกาแฟมานำเนาะ
ร้านค้า ร้านค้า
คันรู้ว่าอยู่ไอ้ไอ้บ่บ่รู้ว่ามันอยู่ในเมืองเลย
อยู่ในเมืองบักคัก
กาแฟก็อยู่ทางหน้าเนาะเรา
อุตส่าห์เตรียมมาแต่หมู่อ้ายก็ยังพากันซื้อกาแฟมา
เอา ข้างๆนี่ก็บิ๊ก ข้างๆข้างๆนี่ก็บิ๊กซีที่เรามาเบิ่งหนังน่ะแหม
อืม
บิ๊กซีสัตพลแหม
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะแม่น้อย
อุ๊ยแม่หน่อยตินี่
ไหนว่าจะครับ
ขอ
จ้า
ขอถ่ายรูปแหน่นำแหน่จ้า
ถ่ายรูปแหน่จ้า
รู
เอาแต่ตาเดียวบ่จ้า
้ โอ้ตาย
โอ๊ย
ใครนั่นแน่โอ้ตาตาพะนะวะ
โอ๊ย
เอาแต่ตาเนาะ
เอาตาตา
เอาแต่ตาแหมโอ๊ย
เอาตาตา
มาศูนย์แท้
อีหลี
โอ๊ย
เนาะ
ที่มาหาบ่เอิ้นเลย
<coughs>
พี่ย่างมันจะบ่เอาสายชาร์จแหม
<laughs>
สวยนะเสือเนาะสวยเนาะ
อุ๊ยเขาได้เสียใหม่เขาใส่เลยเขาสวยว่าซั่นเดะ
แม่น้อยใครรู้น้ำเนี่ย
<laughs>
ครับครับครับ
<chuckles>
เดี๋ยวได้ค่ะแม่หน่อย
มองกล้องเหรอครับมองกล้อง
บ่แม่นหลบไฟบ่ค่ะ ต้องหันหน้าหันหน้าไปทางพู้น
แม่มาพี่แม่
มันมีแต่รุ่นใหญ่
<chuckles>
รุ่นเล็กมันไม่
บอกได้ปานใดเนาะแม่แม่ เออไม่ไม่ครับครับ ครับแม่หน่อย ครับแม่หน่อยครับก่อนครับก่อน
ป้าป้าไปเที่ยว ลูกเจ้าให้ลูกสาวเส้น
ว่ามากันเลย
ป้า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  ไปไหนไปไหน บ่ได้อยู่เบื้องนอกอันแสดง
มีกระบับไก่ กินแล้วบ่อ้วนดอก แม่ลอยนึง บ่ว่าเว้าไปเด้ ให้หน้าเวที ใช่ให้หน้าเวที
อันนี้ก็ร้อนพอดี
โอ้ไปมาแล้ว
เริ่มจะห้วนๆ
ทีละคนนะคะ อันนี้คุณแม่ถ่ายหรือยังคะ
ยังค่ะ
คุณแม่โทรศัพท์อยู่ไหนคะ อ๋อถ่ายแล้ว
ถ่ายหรือยังยังยัง
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
แล้วแล้วแล้วตัวแม่
พอแล้วพอแล้วว่า แต่กล้องว่าพอแล้วพอนะ
พอแล้ว
ปล่อยให้ไหล
ไปหนาเลยจ้ะ
มันทำไมไหลมาไม่ได้ไหลไป
ไหลอยู่แต่ว่า
เอาโชคน้ำเพิ่น
เอา
มันมืด
ยูทูบเบอร์เงียบบ่ปากว่าจริง
ยูทูบเบอร์เงียบ
อีหลี
ซุ่มอีหลีเด้เนาะ
เอ้ยไปอยู่ข้างหลังหมู่ดิ
อยู่กันอยู่ข้างหลังนู่น
เนี่ยเขาเอิ้นว่าถ่ายเอาเบื้องหลัง ของแท้เลย
นี่บอกของแท้
เออของแท้เลยแล้ว
ผู้อยู่เบื้องหลัง
เอาคือไปใส่สีเดียวค่ะ
เนาะเดี๋ยวจังเปลี่ยนเอาก็ได้เสียใหม่เขาก็อยากใส่เสียใหม่แหม เสียใหม่
เจ็ดวันเจ็ดสี
ค่ะก็แล้วว่าสีนี้สวย ยังค่ะได้แต่สีสีม่วงกับสีสีเหลือง
น้อง หมอน อิง
อืม
อยู่นี่เบิ่งให้แหน่เด้อข้าวเดียว แล้วอีกสองนาที
ครับ นี่คือทีม เดี๋ยวไปได้อีกก่อน ขอบคุณครับของฝากนี่
มันสักพักแล้วนะคะ
มันจะมาแข่งแล้วบ่
เออเพิ่นซื้อมาฝาก ว่าจะเอาไปคืนอยู่เห็นบอกว่าไปเซ็นทรัลมา
มาจากบ่า
แต่คนเดียวเรามาอยู่มางานไง
ไปแป๊บเดียวไปคนเดียวแล้วนั่งสามรอบกลับ
ซื้อสายชาร์จไอดีไม่ได้ชาร์จเลย
ไม่ใช่ไอ้ที่บอกว่าอยากกินนะ
สวัสดีค่ะป๊าดคือได้กินข้าวปุ้นก้อย เอา สัว สัวข้าวปุ้นบ่
เอาปอมแปมปอมเลี้ยไปไหนมันก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาเดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวอยู่พอดี
โอ้วันนี้ อันนั้นเต้นไปทานแล้วกัน
ว่าจะย่างไปเอาของ
เฮ็ดเต้น
ที่นอน วี ไอ พี พระเอก
เต้นไปหาพ่อเอก
พี่พี่
เต้นชุดกับ
เออ
ของนอนพ่อ
โอเคเลย
เอาเสียงเป็นยังไงก็ว่าอย่างที่
แม่แก้มอะไรคะ
แม่แก้มมานับให้หน่อยว่ามันต้อง
เครื่องซักผ้ามันหดบ่ยังไง
เอาบ้านในนับเตี๋ย
เอาใส่เครื่องซักผ้าอะไรตลอดบ่
ผู้เฮ็ดแล้วนับให้
บ่พูดน้
ว่าเอาที่นะก็นี่มันตกเตาตะกอนนะ
ไม่ได้ของเล่นใหม่มาอีกละ
เดี๋ยวก็ดูเลยเนี่ย
ป้าดอันซื้อนั่น เครื่องสำอางตีนั่น
มันบ่มีแนวดัดแม่ลาเวลาหลานทาตา ของหลานทามา
คนตาเตีย
บ่มีแนวดัด
ตอนยังเห็นนึงบ่
ตาพอ
เวลาปัดอันนั้นแล้วมันก็สิหะ ตา
หะหยัง
หาหน่วยตา
หาหน่วยตา
ตาตีบ
แต่ว่าหนีบตากัน
เวลามีหลามาติด
ตาบ่มีสันตาตีบ
ตาเด้อ
เวลาสิประมูลล่ะไป
ตาตีบตีบเบ้
ย
เบ้ย
มงกุฎดอกหญ้า
มงกุฎดอกนางงัว
ไปเก็บอยู่ในป่าของพังน่ะดิ
ดอกหญ้า
เออก็เออมงกุฎดอกหญ้า
มงกุฎดอกนางงัว
คือเฮ็ดเป็นแท้
ดอกนางงัว มันบ่เป็นดอกนางงัว
ตะกี้ก็เฮ็ดอยู่แต่เดี๋ยวนี้จำไม่ได้แล้ว
ดอกอันนั้นแม่ดอกดอกเข็มเจาะอะไรนะ ไม่รู้อืม เออดอกอิหยังก็
อืมอืม
มันอยู่ปากเห็นไหม
อืม
มันอยู่ปากเตี๋ย มันอยู่ปากเตี๋ย สิบบาทมันบ่
มันมาบ่ออก
มันมีอย่างแน่กระเป๋าโดเรมอน
เออนั่นอันนั้นเนี่ยกิน
มีทุกอย่าง
นี่มีหอน้ำยาคอนแทคเลนส์
ขวดใหญ่พร้อมเด้
มีหอดแป้ง
ขวดใหญ่พร้อมเด้
เบิ่ง กระเป๋า แพงเอาไปใส่กระตา
เนี่ยเปียเลยอันนั้นน่ะ
แต่ยังว่าเจียนหมากยายมีหยังแน่ล่ะ
เออ
มีทุกอย่าง
หมากเนาะ
คือผัวด้วยเนาะ สอกกระตา
แม่รู้แล้วคันผู้ใดแม่ลืม
คันอยากได้เงินไปกินขนมคันอยากได้เงินไปกินขนมเจ้าเอาอยู่ไส
ใส่กระตาหมาก
ในตาหมากอะละซื้อมายัดไปจนบักหลายนึงก็สิเบิดอันนี้แหละ
เออ บัดนี้ก็ บ่ใส่บัดนี้คือบ่พอ
คือว่าพ่อไปซื้อไหม
เออ ประมาณนั้นอีหลี
อ่าสับมัน
ใช่ใช่
ทำไมเราไม่อ้อมมาล่ะ
โอ้วันนี้หมอเองมาเล่นที่บ้านเหรอ
มองนี่เพิ่นให้จอดได้สองทุ่ม
กระเป๋าไม่เลยได้กระเป๋ามันหนัก
มันเต็มแล้วแมันบ่ลูกมันปิดบ่ได้แล้วแมันบ่
เพิ่น
โอ้ย
ตรงหลังหลังนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นเก็บค่านี่ก็เพิ่นเก็บค่าจอดรถ เจ้าของที่เพิ่นเก็บค่าจอดรถอยู่
พ่วงเขามาไม่เกิกแล้ว
เอา เกือกพะนะเขาเว้าได้แล้ว เบย
คุณผู้หญิง
อ้าว
ลองลองคุณครูหน่อย อันนั้นคุณครูไง
เออเออเออคุณครูหน่อย
อันนี้ร่องพออ
เออ
กูหน่อย
เออ
เอออันเนี้ยน่าฮัก
ลาบูบูสีม่วงอย่างดี โอ้ยอย่าดมปะนะ
ดมมันบ่นี่ยัง
ของฝากเต็มเลย
อะไรนี่
ของซื้อมา
อ๋อว่าเป็นของฝาก
ของฝาก
เอาติ
คือเปลือกตาสีชมพูคนนี้อุ้ยแว่นหลุย
เออ
แม่ไปน้ำบอ
ไป
บ่ไปนะแต่สิไปจอยางรถแม่แม่มาก่อนลามื้อนี้
เอาติ
แม่ไปซื้อหัวชาร์จหัว
เออแม่มาธุระ
หัวชาร์จไอทีเอาคืนน้องไอทีไม่เอาคืนกลับ กระเป๋าสายชาร์จหายทั้งกระเป๋าไหม
เอาจะได้วางสัน
จักไปลงหมองทิมยังไง
เรื่องอยู่โรงแรมโรงหลอกบ่
ผู้รู้
อยู่บ้านบ่
ที่ว่าไปบ้านเราไปน้ำหา
แม่
น้องอำนาจสวัสดีจ้า
เออนั่นได้ยินบ่ดอก เออ
เอาอย่างว่าฝาก
นี่เด้
ฟ้า
เอกภาษาอังกฤษเนี่ย you know เออพูดน่ะโอ้ปัดโต
หลานสาวถามหาเด้ว่าบ่เห็น
เออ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 เพิ่นบ้าน ก็ยกหัวจ้ะยิงเอาแม่ยิง ลุงหนอดบอกภาษาฝรั่ง เออเออ no
เรียนอีกแล้ว น่าจะเป็นภูเขาไฟ
เออ
เรียนมาอีกแล้ว
ไอ้หมูพอไทยลูกน้ำแน่
เออ
ลูกหนึ่ง
สองหน่วย
ถ่ายรูปไหม
ขยะเนี่ย
ถุงขยะเพิ่นบ่ทันเอามาห้อยให้
ได้ค่ะ
นี่สถานที่แบบ
เออ
แบบดีมาก
โอ้
แบบเดินสองทุ่ม
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะอีหลามาหอดงานแล้วนะคะเพราะว่ามื้อนี้มีไหว้พระนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ